ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆสำหรับเรื่องที่เรากำลังจะเรียนต่อไปนี้นะคะ เป็นเรื่องของการคัดลายมือ อ่า มีน้องๆคนไหนบ้างไม่เคยคัดลายมือ อ่า พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยต้องเคยคัดลายมือมาแล้วอ่ากันทุกคน แล้วเป็นไงบ้างคะ ใครคัดลายมือสวยไม่สวยยังไงบ้าง อ่า วันนี้พี่จะมีหลักการการคัดลายมือมาสอนน้องๆ แต่ก่อนอื่น เราต้องมาดูมารู้ก่อนว่าเนี่ยการคัดลายมือมีอะไรบ้างมีกี่ประเภท อ่า ข้อแรก การคัดลายมือคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด คือยังไง ก็คือการคัดตัวบรรจงแบบเต็มบรรทัดก็คือมีหนึ่งบรรทัดมีเส้นบรรทัดอยู่เนี่ยก็ต้องเขียนให้เต็มบรรทัด เขียนให้เต็มช่องความสูงนะคะน้องๆแล้วก็ข้อที่สองคัดตัวบรรจงแบบครึ่งบรรทัดก็คือ เขียนตัวพยัญชนะแค่ครึ่งเดียว ครึ่งบรรทัด ง่ายๆ ต่อมา อ่าการคัดลายมือ ดูตัว มีอยู่สี่ตัวที่พี่อยากให้น้องๆสังเกตแล้วก็จำ มีตัวฟอฟัน พอพาน ผอผึ้ง ฝอฝา ดูนะคะน้องๆ ตัวฟอฟัน ตัวพอพานอ่า ดูแตกต่างจากผอผึ้งกับฝอฝายังไงอ่าใครเห็นอะไรบ้าง ใครเห็นความต่างบ้าง น้องๆลองสังเกตดูสิคะ อ่า ดู แฉกตรงกลางหรือขีดตรงกลางตรงนี้ เป็นไงคะน้องๆ ตัวฟอฟันและตัวพอพานเนี่ย จะขีดเป็นไง อ่า ขีดเกือบถึงบนสุดเลย เนี่ย จะเป็นระนาบเดียวกัน ดูพี่ให้สังเกตดู อันนี้เป็นการคัดลายมือแบบตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะน้องๆ อ่าดู ดูสังเกตหัวกลางท้ายเป็นไงคะน้องๆ เรียบราบเป็นเป็นระนาบแนวเดียวกัน ถูกไหมคะ เรามาดูผอผึ้ง อ่า ดูแฉกตรงกลาง ขีดถึงแค่ตรงไหนเอง แค่ครึ่งเดียวเอง อ่า ไม่เต็ม ขีดไม่เต็ม อ่า ไม่เต็มบรรทัด ดูฟอฝาก็เช่นกันเหมือนผอผึ้งเลย แต่แค่มีหาง อ่า แฉกตรงกลาง อ่า ลากถึงแค่ครึ่งเดียว อ่า เห็นไหมคะ ต่างกันตรงที่จำนะคะน้องๆ ฟอฟัน พอพาน แฉกตรงกลาง อยู่สูงสุด ระนาบเดียวกับหัวและหาง อืม ก็คือถ้าเขียนเต็มบรรทัดก็คือต้องลากขึ้นสุดบรรทัดเลยค่ะน้องๆแล้วมาดู ผอผึ้งครึ่งเดียว ครึ่งเดียว ฟอฝาก็ครึ่งเดียว อ่ะง่ายๆ อ่า หลักการทำ หลักการเขียนให้ลายมือสวย อ่า ต่อมา หลักการคัดลายมือให้สวยงามมีดังนี้ มีอะไรบ้าง เรามาดูกัน หนึ่ง ตัวอักษรที่มีหัวต้องเริ่มเขียนจากหัวก่อนเสมอ คืออะไร เช่นยกตัวอย่างพี่ตัวอย่างตัวเต่าตัวเนี้ย เราต้องเริ่มเขียนจากหัวก่อน เขียนหัวของตัวเต่าแล้วจึงลากไปตัวอื่น เพราะว่า เป็นการเขียนที่ถูกต้องแล้วก็ถ้าเขียนอย่างเงี้ยจะได้ตัวอักษรที่สวยงาม เวลาเขียนหัวต้องเขียนหัวให้กลมด้วย ข้อที่สอง ใช้ดินสอที่แหลมหรือปากกาหมึกลื่นไม่ไหลเยิ้มเพราะอะไร การใช้ดินสอที่แหลมเนี่ย เราจะได้ ตัวอักษรที่เป็นไงคะ คมแล้วก็สวย ไม่เลอะเทอะ ปากกาหมึกลื่นไม่หมึกไม่ไหลเยิ้มนี่ก็คือ ก็ได้ตัวหนังสือที่สวยหมึกไม่เลอะเทอะ กระดาษไม่เปื้อะเปื้อน ข้อที่สามต้องนั่งตัวตรงไม่นอนเขียนอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราแบบ ฟุบโต๊ะนอนราบเขียนอย่างเงี้ยเรามันจะทำให้เราเขียนไม่ถนัด แล้วก็จะเขียนไม่สวย หรือบางทีเราเขียนไปเราอาจจะหลับโดยไม่รู้ตัวได้ ฉะนั้นเราต้องนั่งตัวตรงเขียน ข้อที่สี่ เขียนตัวอักษรให้ตัวตรงสม่ำเสมอไม่เอน ตัวตรงในที่นี้หมายถึงตัวอักษรนะคะน้องๆ ขีดเส้นให้ตัวตรง ไม่เขียนตัวเอียง ไม่เขียนตัวเอน แล้วก็เขียนให้ตัวสม่ำเสมอเท่ากัน ทั้งขนาดเท่ากันและความสูงเท่ากัน ยังไงเอ่ย ยังไง ไม่ยากเลย ข้อที่ห้า เขียนตัวอักษรอ่าที่พี่บอกไว้เมื่อกี้ เขียนตัวอักษรให้ขนาดความสูงสม่ำเสมอพอดี สม่ำเสมอพอดีก็คือเท่ากัน ไม่อ้วนไม่ผอมเกินไป ไม่สูงหรือไม่ไม่เตี้ยจนเกินไป ต้องเขียนให้เท่ากันทุกตัวถึงจะดูเรียบร้อย ข้อหก เขียนวางรูปสระและวรรณยุกต์ให้ถูกต้องอ่า เช่นอ่าพี่ยกตัวอย่างคำว่าเกินคำนี้อ่าคำว่าเกินอ่าพี่เขียนให้ดูคำว่าเกินคำนี้ อ่าดูการวางสระ สระอีข้างบนอ่ะต้องวางตัวไหนคะน้องๆ วางตรงกอไก่อ่าให้ตรงกับกอไก่ ถ้าวางตรงนอนหนูเป็นไงจะอ่านว่าเกินไหม ก็ไม่ได้อ่านว่าเกิน ก็อ่านเป็นเกนี่อ่าก็จะงงๆอ่านแล้วจะงงจะทำให้เราอ่านผิดได้ ฉะนั้นเราต้องเขียนวางรูปสระและวรรณยุกต์อ่ะให้ถูกต้อง อ่ามาข้อเจ็ด เราต้องเขียน เว้น เว้นช่องว่างระหว่างตัวอักษรนะคะน้องๆอ่าเขียนเว้นระยะห่างอ่านี้เติมลืมคำว่ายะอ่างงกันใช่ไหมล่ะอ่าเติมไปเติมไป เขียนเว้นระยะห่างระหว่างตัวอักษรให้เหมาะ ไม่ชิดหรือห่างกันเกินไปอ่าอันนี้สำคัญ ถ้าเราเขียน ชิดหรือห่างกันเกินไปเนี่ยจะเป็นไงคะน้องมันก็จะดูไม่น่าอ่านอ่า ถูกไหมคะเราจึงต้องเขียนเว้นระยะห่างให้ พอเหมาะจะได้ดูเรียบร้อยสวยงามทำให้น่าอ่าน อ่า ดูข้อต่อไปข้อที่แปด เขียนเว้นวรรคให้ถูกต้อง อันนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราเขียนเว้นวรรคตอนไม่ถูกต้องเนี่ย แน่ๆเลยที่เราจะเจอปัญหาก็คือ จะทำให้เราเป็นไงคะน้อง อ่าจะทำให้เราอ่านผิดได้ แน่นอนเลย แล้วก็ อาจจะดูไม่สวยงามด้วยนอกจากอ่านผิดแล้วก็จะไม่สวยงาม เรามาดูข้อเก้า เราต้องรักษาความสะอาด ถ้ากระดาษที่เราเขียนเนี่ยไม่สะอาด เกิดอะไรขึ้น ก็จะถูกหักคะแนนความสะอาดแล้วก็ไม่น่าอ่านไม่สวยงาม ถึงถึงน้องๆลายมือสวยเนี่ยแต่กระดาษไม่สะอาดเนี่ยลบเยอะลบบ่อยจนกระดาษเป็นรูอย่างเงี้ย ก็จะไม่น่าอ่าน วันนี้พี่มี ตัวอย่าง ตัวอย่างให้น้องๆดู การคัดลายมือเรามาดูจาก ตัวบรรจงเต็มบรรทัดก่อนนะคะน้องๆเห็นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวพี่ ดูตรงนี้ตัวบรรจงเต็มบรรทัด เป็นไงคะน้องๆ อ่า ตัวบรรจงเต็มบรรทัดของเรา ต้องเขียนก็คือเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัด ตรงนี้คือเส้นบรรทัด อ่าแล้วมาดู อ่าตัวพอพานของเราพอพานอ่าตัวกลาง ทั้งหัวหางกลางเป็นไงคะน้องๆอ่าความสูงเท่ากันแล้วมาดูผอพึ่ง ผอพึ่งเป็นไงคะน้องๆอ่าแค่ครึ่งเดียวไม่เท่าไม่เท่า อ่าอันนี้ง่ายๆอันนี้เป็นแบบตัวบรรจงเต็มบรรทัดอ่า แบบนี้เขาจะแบบเป็นตัวกลมกับตัวเหลี่ยมนะคะน้องๆอืม มาดูข้างล่าง อ่าเป็นไงบ้างคะ สวยงามไหมคะน้องๆอ่าถูกตามหลักทุกอย่างเลยเขียนตัวตรง เว้นระยะห่างให้พอดี ไม่เขียนตัวไม่เอ็นอ่า สวยงามแล้วก็เขียนตัวเต็มบรรทัดเขียนตัวเท่ากันทุกตัว อืมแล้วก็เป็นไงคะกระดาษสะอาดด้วยอ่าทำให้น่าอ่าน อ่า ต่อมา อันนี้เป็นการเขียนแบบ ครึ่งบรรทัดนะคะน้องๆค่อยๆดู พี่อ่านให้ฟัง คำนี้ อ่านว่าความความรู้ล้ำเลิศวิชาประเสริฐ เป็นที่พึ่งได้ สังเกตดู ตัวอักษรน่ะจะเหมือนกับ เขียนแบบเต็มบรรทัดเลยใช่ไหมคะน้องแต่แค่เอามาย่อขนาดลงเหลือแค่ครึ่งบรรทัด อ่าแล้วหลักการก็เหมือนเดิมทุกอย่างตัวพอพานตัวพอ พอพึ่งอืมแล้วก็ เหมือนกันเลย อ่า กระดาษต้องสะอาด ขนาดตัวต้องสมดุลพอเหมาะสม่ำเสมอพอดี อ๋อแค่นี้เราก็จะทำให้การเขียน คัดลายมือของเราสวยงามได้ เห็นไหมคะน้องๆไม่ยากเลย น้องๆต้องกลับไปฝึกคัดลายมืออ่าให้ถูกต้อง ทั้งการเขียนการนั่ง อืม